โอเคครับ และนี่ก็คือการถ่ายวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ผ่านกล้องของ มือถือ POCO M3 นั่นเองนะฮะ ก็ณสถานที่แห่งนี้คือริมถนนนะครับ ค่อนข้างจะมืดมากนะครับ ก็มีแค่ ไฟตามทางนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ได้ภาพถ่ายประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะชอบกันไหมนะฮะ ภาพถ่ายวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็คือตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีไฟเลยนะครับ ก็มี แค่ไฟไหลทางเล็กน้อยๆหรือว่า ไฟจากรถเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะ ภาพวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ สูงสุด สามสิบ เอฟ พี เอส สำหรับกล้องหน้านะครับ อ่า อันนี้มีไฟมาหน่อยแล้ว นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล้องหน้านะฮะ รถติดมากๆ ก็สำหรับเท่าที่เห็นดูพรีวิวนะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ก็โอเค แต่ว่า noise จะเยอะไปหน่อยนะครับ เสียงก็จะเก็บได้ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้ใช้มือในการถือถ่ายนะครับ ตัวนี้ไม่มี อี ไอ เอส นะครับผม โอเค สลับไปดูกล้องหลังกันบ้างนะครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นกล้องหลังนะครับของ POCO M3 นั่นเองนะฮะ ก็ถือถ่ายตอนกลางคืนนะครับผม รถติดมากเลย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่มี อี ไอ เอส นะครับ และ OIS นะฮะ การถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม รถติดมากนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถซูมได้ถึง หก เท่านะครับผม อันนี้หกเท่าแล้วผมก็เดินไปด้วยนะฮะ โอเค กลับมาหนึ่งเท่าเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะได้คุณภาพประมาณนี้นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ โอเค ชอบกันหรือเปล่านะฮะ อันนี้แบบถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนะครับสำหรับ POCO M3 นะครับ